มากินกันเลยจ้า กำลังหิว กับเครื่องเคียง ข่าดอง <laughs> ข่าดองจ้า จิ้มเข้าไปเลยจ้า กับวาซาบิ กับน้ำจิ้มวาซาบิใส่ซอส ซอสใส่วาซาบิจ้าพี่น้อง โอ้ย อย่าโปะ มันเลิศ มันเลิศมากพี่น้อง เดี๋ยวจะความ ปูอัดจ้า ไส้แน่นๆ พี่น้อง เต็มปากเต็มคำ แซลมอน แซลมอน น้ำส้มจ้ะ น้ำส้ม รส